เสียงปรบมือดังๆ สักครั้งเป็นกำลังใจ ขอเสียงหน่อยน้องๆ
น้อง
โอ้ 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 ก่อนประนมก้มกราบไหว้ หญิงและชายได้ฟังก่อน นี่จงยับยั้งมาฟังฉันก่อน จะขอให้พรละแน่โยมผู้ฟัง อายุ วัณโณ สุโข พลัง ก็ให้พร้อมพรั่ง เพิ่มพูนทวี ก็ให้ปรากฏนราบยศสมบัติ ให้แจ่มจำรัสกันไปในรัศมี ขอให้ถาวร ด้วยพรทั้งสี่ ก็มิได้มีนะเจ็บไข้โรคา ถ้าจะทำไร่หรือจะทำนา จะขายจะค้า เกิดผลกำไรนะรับราชการ ให้งานได้เลื่อน ให้ขึ้นเงินเดือนนะสมความมุ่งหมาย ให้ความเป็นอยู่โยมสุขสบาย ความเจ็บความไข้อย่ามารบกวน ก็ให้ใหญ่โต ให้ใหญ่โต และโออาละตึกงามหรูหรา มีนามีสวน ให้งามสง่าหน้าตายียวน ละมีสัดมีส่วนละอ้อเอี่ยมสำอาง ก็ให้สุขโคและสุขี ด้วยพรทั้งสี่ ไม่มีขัดขวาง ให้คนรู้จักนะร้องทักทุกทาง ขอให้มั่งคั่งเพิ่มพูนทวี อายุยืนยาว เป็นเจ้าเป็นนาย แล้วมีคนรักใคร่นะแลดูตลอด เมื่อยามหน้าหนาวมีคนเฝ้าออดอ้อน เมื่อยามหน้าร้อนให้นอนห้องแอร์ สมกับพรชัยที่ให้วันนี้ สำเร็จอย่างดีละกับโยมทุกคนนะ จบแล้วต้องลานะรากันไปก่อนนะ จำใจจำพราก จะต้องจากจรโอกาสหน้า จะย้อนมาเทศน์อีกที ช่อละกามดอกลำไยเอ๋ย ช่อละกามดอกลำไยอยู่ด้วยไม่ได้ ต้องไกลลาจร เออ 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 เอ ย จากไปอาลัยโยมญาติ จากไปอาลัยธรรมะ ก็แต่ว่าตัวฉันอาจต้องไปกันหลายวัน บอกเอ๋ยบอก ขอบอกคุณโยมของฉัน นึกกระดากไม่อยากกวนใจ นึกกระดากออกปากก็เกรงใจ ขอแบงค์ร้อยอีกสักใบจะเอาไปเติมน้ำมัน อีก 100 จะมีไหมโยมญาติ อีก 100 จะมีไหมโยมญาติ พรุ่งนี้ไม่ต้องบิณฑบาต กลับวัดไปคงนอนฉันไปหลายวัน ดอกเอ๋ยดอก เย้าหยอกล้อเล่นโยมฉัน ดึกแล้วจะเรียกก็เกรงใจ ดึกแล้วจะเรียกก็เกรงใจ เมื่อกี้คุณโยมพ่อตำรวจไม่รู้ว่ายศอะไร สาธุ ขอให้ได้เลื่อนทุกปีทุกปีนะ ขอให้หน้าที่ตำแหน่งหน้าที่กัน เพียงหมาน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  บอกเอ๋ยบอก ขอบอกคุณโยมของฉัน นึกกระดากลูกพระไม่อยากกวนใจ ละหมดตัวกันแล้วใช่ไหม ถึงเอาแต่มองหน้ากัน มอง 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 ทำไมต้องมองไอ้พระไว้วัน มองทำไมไม่เห็นมาให้อะไรกัน หรือมองให้พระใจสั่นเมื่อหันหน้ากลับมามอง พระมาเทศน์ให้ฟังด้วยใจ ของอะไรไม่หิ้วเอามาฝาก รักโยมเลยหอบธรรมะดีๆ มาฝาก ไม่หิ้วของอื่นให้ยุ่งยาก หนักไม้หนักมือกันมาทำไม ตอนนี้เดือดร้อน หาเงินผ่อนรถตู้ไม่ไหว พระมาเทศน์ไม่หวังกอบโกย โอย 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 ยอม ยอม หมดแน่ๆ ใช่ไหม ลา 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 ลัง เห็นโยมหมดสตังค์พระก็เลยต้องลา ขอบคุณที่ได้รับไออุ่น การุณจากโยมนี้ พระแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อโยมคอยให้กำลังใจ น้ำใจไมตรี จากโยมทั่วทุกทุกที่ ปราณีหลั่งไหล
เต้น
พระขอฝากนามธีรเดชไว้ ช่วยเป็นแรงใจ นิมนต์นานๆ
ไทเลอร์ ดีเจ come on นิกกี้ไม่มาเหรอ
ขออยู่คู่โยมเอง ไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดังกว่าใคร
มีแกน
เพราะโยมผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ที่เป็นแรงใจฟังเทศนา ขอวอนเทวา สถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมโยมเลย